が Alright 3 2 1差し込む光あの日誓った言葉。
เขาติดใจอะไรในตัวคุณ เรามาดูดวงกันว่าเขาคนนั้นติดใจอะไรในตัวคุณนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะดูดวง และเราจะถามถึงใครบางคนที่ กำลังจะติดใจหรือบางคนยังไม่ได้ติดใจก็ได้ เขาจะติดใจอะไรคุณในอนาคต แสดงว่าคุณจะต้องมีของดีของเด็ดนะ คลิปนี้จะขุดเอาด้านดีของคุณออกมา ด้านดีด้านเด็ดที่ทำให้คนอื่นๆติดใจนั่นแหละนะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าคุณมีเขาคนนั้น แล้วอยากถามถึงเขาคนนั้นนะ เป็นใครบางคนที่คุณ ต้องการจะรู้ ก็นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีนะฉันไม่รู้เลยว่าโสดสนิทยังไม่รู้เลยว่าจะมีใครเข้ามาชอบมาจีบหรือเปล่า มีแน่นอนนะครับ เพราะถ้าเราเป็นของดีเนี่ยคนก็ต้องอยากได้ เหมือนที่เราเองก็อยากได้ใครบางคนที่เป็นคนดีๆมาเป็นแฟนในชีวิตของเรานะครับ ดังนั้นเราจะเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน เราจะไม่ตั้งโจทย์ที่คนอื่นนะแม้ว่าเราจะนึกถึงคนอื่นตอนที่เราเลือกไพ่ก็ตามนะครับ ถ้าคุณว่างอยู่ยังไม่รู้ใครนะ ก็นึกถึงตัวเองเราเลือกไพ่ ถ้าคุณ มีเขาคนนั้นอยู่แล้ว ก็นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับ กองที่1กองเรือนะครับ กองที่2กองม้า และกองที่3เนี่ยเป็นกองบิชอปนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ time stamp ตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ1 2 หรือว่า 3D นะวันนี้เลือกกองไหนก็กดที่ time stamp ที่กองนั้นๆ ถ้าพี่เข้มไม่ได้ทำ time stamp เพื่อนๆก็เลื่อนไปดูคลิปเลยนะ พี่เข้มจะทายเรียงกองให้นะครับ1 2 แล้วก็3นะครับ สวัสดีชาวกองที่1นะครับ กองที่1ของเรานะครับ เป็นกองเรือนะครับ และ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาติดใจอะไรในตัวคุณ มาส่องเขาคนนั้นกัน ก่อนอื่นมาดูตัวคุณก่อนนะ fatigue ตรงนี้แปลว่าอ่อนล้า ใครหลายคนกำลังอ่อนแรง กำลังเศร้า กำลังทุกข์เนาะ กำลังรู้สึกว่าเราโดนสูบวิญญาณ อาจจะเป็นด้วยเหตุการณ์ บ้านเมืองของเรา บ้านเมืองรอบข้างเรานะ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ชีวิตแบบเรื่องส่วนตัวก็ได้นะครับมันก็จะมีประเด็นอะไรให้เราแบบเหนื่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเหนื่อยแล้วเราก็พักได้ ขอให้ที่นี่เป็นที่พักใจเนาะ เพราะว่า ทุกคนอ่ะมันจะมีแบบว่าปัญหามีอะไรในชีวิตอยู่แหละ แต่พอเราพักแล้วเนี่ย เราฟื้นตัวเสร็จแล้วเราเดินต่อกับชีวิตได้แน่นอนนะครับ พักสักนิดนึงนะครับ แล้วคุณเนี่ยจะรู้จักการพักผ่อนที่มีคุณภาพ และเมื่อตัวคุณรู้จักการพักผ่อนที่มีคุณภาพ คุณจะรู้ว่าคุณจะให้คนรอบข้างเนี่ยเขาพักผ่อนอย่างมีคุณภาพยังไง มันก็จะกลายเป็นข้อดีของคุณในอนาคตนะมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบเปล่าประโยชน์ มันเป็นข้อดีของคุณได้หมดนะครับ ขอส่องพลังงานของตัวคุณซิมีอะไรบ้างนะ Nine of Pentacles ครับ Page of Wands นะ Seven of Wands นะ8 7 7 7 ไม้นะครับ Queen of Swords นะครับราชินีดาบลักษณะของชาวกองนี้เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขได้กับชีวิตตัวเองนะครับเป็นคนที่จริงจังขึงขังนะบางทีอาจจะดูดุก็ได้นะเวลาที่คุณทำงานอ่ะเพราะงานคุณมันต้องเนี้ยบมันต้องละเอียดมันจะต้องแบบว่ามีความเป๊ะคุณอาจจะชอบควบคุมนะครับเป็นเจ้าของงานเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าแม้กระทั่ง <coughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบเป็นหัวหน้าเป็นเฮดอะไรอย่างนี้ได้นะครับคุณเป็นคนสู้ชีวิตด้วยแต่แอบจะติดความแบบดุๆนิดนึงเนาะตอนทำงานอะนะ <laughs> เพราะมันต้องจริงจังใช่ไหม แต่การที่คุณทำหน้าเครียดจริงจังมันทำให้แบบมันตึงไปหมดเลยนะ เพราะเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ย เวลาที่เรายิ้มอะ ต่อให้เราแบบฝืนยิ้มก็ตามสักพักหนึ่งนะมันก็จะมีแบบสารของความสุขหลั่งออกมานะบนในวงเล็บว่าถ้าคุณไม่ได้ป่วยเป็น ซึมเศร้าเป็นอะไรนะสักพักหนึ่งมันก็อาจจะมีเรื่องให้มันมีความสุขนะสมองคุณก็จะยืนยัน มันก็จะเป็นปกติใช่ไหมดังนั้นอย่าลืมพักผ่อนนะเพราะมันจะทำให้คุณยิ้มแล้วก็มีความสุขได้นะครับ คุณเป็นคนที่ชอบค้นหาอะไรใหม่ๆตลอดเวลาเป็นนักสำรวจ นะไม่ยอมให้อะไรมันแบบว่ามันเกิดขึ้นโดยไม่มีคำอธิบายอ่ะคุณก็จะเป็นนักสำรวจชอบค้นหาคำตอบตั้งสมมติฐานอะไรบ่อยๆเป็นนักคิดคนหนึ่ง ทำให้คุณปราดเปรื่องในอนาคตนะเพราะคุณมีความคิดที่ฉลาดและสำคัญคือคุณอยู่คนเดียวได้9เหรียญนะสบายใจอยู่คนเดียว มีความสุขอยู่กับกองเงินกองทอง อยู่กับสัตว์อยู่กับสวนหน้าบ้าน ตรงนี้เองนะครับหมายถึงการพักผ่อนดังนั้นคนอ่อนล้านะใครกำลังอ่อนแรงอยู่ คุณได้พักผ่อนแน่นอนในช่วงนี้ นะแล้วเพื่อที่จะมีเขาเรียกว่ามีชีวิตที่มีประสิทธิภาพในอนาคต ทีนี้เรามาดูเขาคนนั้นกันนะ ขอส่องเขาคนนั้นก่อนจะดู topic ของเราเนี่ยดูเขาคนนั้นก่อน Five of Wands นะ Wheel of Fortune นะครับ Four of Swords นะสี่ดาบ Seven of Swords ครับ7ดาบ ลักษณะของใครบางคนที่เป็นเขาคนนั้น ที่เข้ามาในชีวิตคุณ เขาจะเป็นคนที่ มีความเป็นนักปราชญ์ในชีวิตของตัวเองสูง แต่ด้วยความเป็นนักปราชญ์มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพราะว่านักปราชญ์เนี่ยบางทีเขาจะคิดอะไรที่มันแบบว่าหลายชั้นหลายขั้นหลายตอนคิดอะไรซับซ้อนหมุนไปหมุนมาใช่ไหม <laughs> คิดอะไรซับซ้อนหมุนไปหมุนมานะครับดังนั้นไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันก็เลยจะทำให้แบบว่า บางครั้งเหมือนเขาตั้งคำถามแบบชวนทะเลาะกับคนรอบข้าง แต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะเขาเป็นคนที่ฉลาดนะครับแล้วก็โชคดีนะครับ Wheel of Fortune เนี่ย บอกถึงโชคชะตาด้วย บอกถึงความฉลาดการขยายตัวอย่างนี้ก็ได้นะ ฉลาดและเขาชอบพักผ่อน เวลาที่เราเจอเขาจะเป็นเวลาที่ผ่อนคลายเวลาที่พักผ่อน เขาชอบพักผ่อนแล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกคนอื่น ก็เลยดูมีความลึกลับ ดูเป็นคนลึกลับดูเป็นคนน่าค้นหาในตัวของเขา นี่คือลักษณะของเขา ทีนี้เราจะมาดูกันสินะครับว่า โอ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า เขาติดใจอะไรในตัวคุณนะหรือว่าคนประมาณนี้ที่เขาเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเขาจะติดอะไรนะติดอะไรเราในอนาคตนะ Knight of Swords นะโอ้ความเป็นคนตรงความเป็นคนจริงจังการเป็นคนที่แบบเหมือนบ้าพลังนิดๆเนาะ พุ่งทะยานพุ่งไปข้างหน้านะเป็นคนรวดเร็ว Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญมีความสามารถมีพรสวรรค์ Page of Swords นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ Swords นะแล้วก็ Three of Cups คุณเป็นคนที่คุยสนุกคุยได้คุยแล้วก็แบบว่า คนอื่นอยากคุยด้วยกับคุณอีก ใครๆก็อยากคุยด้วยกับคุณอีกนะตรงนี้เองเป็นมุมที่แบบ มันน่ารักน่ารักมาก ทุกคนอยากคุยกับคุณตัวเขาก็ต้องอยากคุยกับคุณถูกไหม ตัวเขาอยากคุยกับคุณนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเขาที่ ติดใจในตัวคุณคุยสนุก บรรยากาศของคุณรอบข้างมันเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง มันเป็นบรรยากาศที่แบบ คุณรู้ข้อดีของเขาคุณรู้จักชม นะ ลองทบทวนว่ามีการชมบ้างแล้วหรือเปล่านะเพราะคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความรัก ในทักษะการชมของคุณนะ เมื่อคุณทำให้เขาอยู่ในบรรยากาศที่เหมือนกับงานเลี้ยง นะเป็นงานเลี้ยงไม่ใช่งานขาวดำนะเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลองงานของการเซเลบเรตการยินดียินดีด้วยเนี่ย คำว่ายินดีด้วยเนี่ยถ้าคุณพูดบ่อยๆได้ก็ยิ่งดี มันจะทำให้เขารู้สึกดีกับชีวิตตัวเอง แล้วเมื่อเขารู้สึกดีต่อตัวเองเวลามีคุณอยู่ใกล้ๆ เขาก็จะรู้สึกดีกับคุณเป็นอัตโนมัตินะเนี่ยดังนั้นกองนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักการพักผ่อนที่ดีเป็นที่พักใจให้กับตัวเองเป็นคุณก็จะเป็นที่พักใจให้กับคนรอบข้างเป็นแล้วก็เป็นที่พักใจให้กับเขาเป็นด้วยเช่นกันนะครับ นะตัวเขาก็จะเข้ามาแล้วคุณมีพรสวรรค์ด้านอื่นๆที่คุณทำงานอะไรเนี่ยเป็นคนฉลาดอยู่แล้วเนี่ย เขาเตรียมจะชอบคุณอยู่แล้วนะ เขาติดใจในตัวคุณอยู่แล้วนะ นี่คือด้านดีของคุณนะเก็บเอาไว้นะครับเก็บด้านดีของคุณเอาไว้ เพราะคุณมีประโยชน์กับตัวเองคุณก็มีประโยชน์ต่อคนอื่นได้ตัวของเขาดาวพฤหัสเด่นนะครับระหว่างเรานะราศีกรกฎเด่นนะตัวคุณกับเขาอาจจะกรกฎเด่นเนาะ South Node นะครับ node ใต้ก็จะเป็นคล้ายๆดาว ไอ้ดาวเกตของบ้านเรานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วภพ12ภพวินาศะนะคนนี้อาจจะแบบแอบชอบแอบปลื้มแต่ว่าไม่ได้แสดงออกตรงๆนะโดยเฉพาะช่วงแรกๆนะครับ ก็เป็นแบบแอบรู้สึกดีรู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกได้ เจอกันท้ายคลิปเพื่อนๆครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2กองม้าของเรานะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาติดใจอะไรในตัวคุณนะครับเรามาดูกันนะไพ่ที่เพื่อนๆเลือกวันนี้เป็นไพ่ Ambition ใฝ่ฝันนะครับชาวกองนี้คงมีฝันที่ฝันใฝ่มีใฝ่ฝันนะครับมีความฝันที่ดี นะมีเป้าหมายที่ดีในอนาคตเป้าหมายของคุณไปถึงได้อย่างแน่นอน ขอให้คุณมั่นใจในเสียงในหัวของตัวเองแล้วก็ทำราวกับว่าตัวเราเนี่ยสำเร็จในความฝันวันนี้เนี่ยไปเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าถ้าคุณมีแฟนคุณจะไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คุณก็หาเรื่องไปเที่ยวเชียงใหม่ไปกับเพื่อนหรือไปคนเดียวก่อนก็ได้ คือเหมือนว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปฏิบัติอ่ะเหมือนกับว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ย ถ้ามีแฟนฉันจะอย่างนั้นฉันจะอย่างนี้ถ้ามีแฟนเดี๋ยวฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคุณเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยไม่ต้องรอมีแฟน เพราะมันคือการพัฒนาและไอสิ่งที่พัฒนาเนี่ยเดี๋ยวมันดึงดูด ดังนั้นคุณฝันอะไรคุณไปให้ถึง คุณไปให้ถึงในที่นี้คือไม่ต้องไปบีบบังคับไปดูปลายทางของคุณ แต่ดูว่าปลายทางของคุณแล้วมันจะได้อะไรทำสิ่งนั้นก่อน นะโอ้เจริญแน่นอนรุ่งเรืองชาวกองนี้เป็นดั่งฝัน ไม่ใช่แค่เรื่องความรักนะเรื่องงานเรื่องอะไรใช้ได้หมดนะ เนี่ยมีพลังมีดวงดาวอยู่ในใจ ทำดูนะ มีอะไรอีกนะ ที่สมมุติว่าถ้าเราไปถึงเป้าหมายแล้วเราจะทำอะไรอีก เรามาดูกันนะพลังงานของคุณมีอะไรบ้างตอนนี้ King of Swords ครับราชาดาบ Page of Swords เด็กถือดาบนะครับมากับดาบนะกองนี้ Hangman นะครับ Hangman นี่ดาวอะไรดาวพลูโต ไม่ใช่ดาวเนปจูน Four of Cups ครับสี่ถ้วยนี่ ชาวกองนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนขี้เบื่อนะ <laughs> เลยต้องทำต่อให้ทำงานเดิมๆเนี่ยคุณต้อง add อะไรใหม่ๆเข้าไป add นี่แปลว่าอะไรเพิ่มอะไรใหม่ๆเข้าไป อย่างสมมุติว่า คุณ ทำวุ้นขายอย่างเงี้ยคุณก็จะต้องเริ่ม add รสชาติใหม่ๆนะบางทีก็ add รสดีอะไรเข้าไป ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ <laughs> เป็นลักษณะที่ มีความแปลกนะนะฮะ น่าทดลองนะก็คือเป็นคนขี้เบื่อ อาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรบ่อยๆวันนี้เปลี่ยนลุคนี่อีกวันนึงแต่งลุคนึง นะหรือว่าอีกวันนึงอ่านหนังสือเล่มนึงอีกวันนึงก็อ่านอีกเล่มนึงก็จะได้เรียนรู้อะไรที่มันหลากหลายเนาะก็เป็นได้ทั้งข้อดีข้อเสียนะความขี้เบื่อเนี่ยดึงข้อดีมาใช้ละกันเนาะ แต่เวลาทำงานเนี่ยจริงจังแล้วก็ดุนะบางทีชอบควบคุมนะ ลองสังเกตดูว่าเรามีพฤติกรรมการควบคุมหรือเปล่าถ้าเราใช้พฤติกรรมการควบคุมไปในทางที่ดีมันก่อผลดีแต่ถ้าเกิดว่าเราควบคุมมากเกินไปอะไรเงี้ยคนเขาจะเตลิดนะ เพราะมนุษย์เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ชอบให้เราควบคุมเท่าไหร่หรอก เด็กถือดาบเนี่ยเป็นคนที่แบบมีอิสระนะมีความคิดเป็นของตัวเองมีความเป็นตัวของตัวเองสูง สูงปี๊ดเลย ชีวิตของคุณ คือไม่มายอมแพ้มาย่อท้ออะไรง่ายๆ เป็นคนเก่งคนหนึ่ง นะครับที่สำคัญคือมีมุมมองของโลกเนี่ยต่างจากคนอื่น นะบางคนมีการทำงานเดินทางเข้าสู่ภายใน ไพ่แฮงแมน แต่ระวังเรื่องการชอบทรมานตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวนะบางคนแบบเวลาทำงานอะไรเงี้ยบางทีทำจนลืมกินข้าวอย่างเงี้ยอันนี้ตัวอย่างสมมุติแล้วมันจะมีพฤติกรรมอื่นๆประมาณนี้อีกที่ประมาณว่าเรา ทำอะไรบางอย่างเพื่อทรมานตัวเองโดยใช่เหตุนะ เรามาดูเขาคนนั้นกันนะครับนี่ อัศวินถ้วยนะ หนึ่งดาบนะ Nine of Cups ครับ Three of Wands สามไม้เนี่ย เขาเป็นคนพูดเก่งเขามีคารม คนที่คุณถามถึงมีคารมเวลาคุยกับใครแล้วคนรอบข้างจะตกหลุมรักเขา ตกหลุมรักมีความรักความชอบความรู้สึกดีให้กับเขา ก็นี่คือลักษณะคือสไตล์ของคนที่ เรียกได้ว่ามีคารมดีคารมคมคาย รู้จักการใช้คารม มีความมั่นใจในตัวเอง รู้ไหมว่าความมั่นใจในตัวเองเนี่ยถือเป็นเสน่ห์นะ ความมั่นใจในตัวเองในทางที่เหมาะสมคนที่มั่นใจในตัวเองเนี่ยเขาจะกล้าล้ม นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันไม่กล้าล้ม ฉันก็เลยกดคนอื่นจะได้ดูมั่นใจในตัวเองนี่ความมั่นใจปลอมแต่ความมั่นใจในตัวเองที่แท้จริงจะต้องเป็นคนที่แบบว่ากล้าคิดกล้าทำ กล้ามองว่ามันสำเร็จ นะแม้ว่าจะคิดต่างจากคนอื่นแต่ไม่จำเป็นต้องปะทะกับคนอื่นก็มีวิธีหลีกเลี่ยงแต่ก็เดินทางของตัวเองต่อไปมีเส้นทางของตัวเองชัดเจน Nine of Cups เนี่ย9ถ้วย เป็นคนที่มีความสุขุมนิ่ง มีวิสัยทัศน์ เวลาทำงานอะไรเนี่ยคนนี้มีวิสัยทัศน์ เรียกได้ว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่บอกว่ามีวิสัยทัศน์ก็คือ มีมุมมอง มี mindset มีทัศนคติที่ มองความก้าวหน้าเป็นหลัก นะมองว่าสังคมจะได้ประโยชน์อะไร หรือตัวเราจะได้ประโยชน์อะไรพอตัวเราได้ประโยชน์ตัวเราก็อาจจะ มีอะไรดีๆทำให้สังคมในอนาคตใช่ไหม เนี่ยเขาก็จะมอง ในลักษณะนี้ มีมุมมองที่ก้าวหน้าก้าวไกล นะครับ มีสายตาที่เฉียบแหลมเฉียบคม ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าสายตายาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ แต่หมายความว่าเขามองปัญหาก่อนคนอื่นมอง เหตุการณ์ก่อนคนอื่นแต่จะเป็นคนที่แบบ บางทีจะดื้อๆนิดนึงจะ ชอบควบคุมนิดนึงแต่คงไม่เท่าเราหรอก <laughs> ใช่ไหม เรามาดูกันว่าเขาติดใจอะไรในตัวคุณ อัศวินดาบนะโอ้วันนี้ดาบออกเกือบครบแล้วเนี่ย Two of Pentacles นะ Temperance นะครับเขาชอบความมีวิสัยทัศน์นะ Three of Pentacles สามเหรียญชอบที่คุณแบบว่า ให้คำปรึกษาคนอื่นคนรอบข้างชอบ brainstorming กับคุณ เวลาที่คุยกับคุณแล้วเขาเห็นทัศนคติเขาเห็นตัวตนของคุณ เวลาได้พูดคุยกับคุณ เขาจะรู้สึกว่าเหมือนได้ปรึกษาอะไรบางอย่างกับคุณแล้วคุณให้อิสระเขาเนี่ย นะไม่จุกจิกไม่จู้จี้คือแล้วแต่เธอจะเลือกเนี่ยนะ เขาปลื้มนะ เอาจริงๆเขารู้สึกดีนะ รู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกว่ามันแบบมันน่าคุย คุณมีศิลปะในการพูดคุย ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่ามัน เป็นสิ่งที่น่าปลื้มในตัวคุณที่สำคัญคือเขามองว่าคุณน่ะ มีงานมากกว่าหนึ่งงาน เป็นคนที่ไม่น่าเบื่อ นะไม่น่าเบื่อสิว่าคุณเป็นคนขี้เบื่อคุณก็เลยเปลี่ยนลุคให้ตัวเองบ่อยๆใช่ไหมเปลี่ยนงานหรือว่าบางทีไม่ใช่เปลี่ยนงานนะหมายถึงว่าเปลี่ยนแบบเปลี่ยนงานอดิเรกหรือมีอะไรในชีวิตที่ทำเยอะอ่ะ ก็เห็นว่าคุณมีอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในมือชอบปลื้ม Temperance เนี่ยมีความคิดก้าวหน้าก้าวไกล พัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆนะภพสุภะ เนี่ยปรึกษาได้เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้าง ชอบจังเลย energy แบบนี้นะเขารู้สึกอันนี้คือมุมดีๆที่คุณสามารถมีแล้วก็เอาไปใช้ดึงดูดอย่าว่าแต่เขาคนอื่นก็ชอบ นะ ดาวพลูโตดาวยูเรนัสได้ดาวเนปจูนดาวเนปจูนของคุณเด่นนะจิตใต้สำนึกอะไรพวกนี้การทำงานกับจิตใจของตัวเองทำงานกับจิตใต้สำนึกการมีจิตวิทยา นะจิตวิทยาควบคุมวงการด้วยหรือเปล่า ตัวของเขาไพ่ไม่ได้บอกนะแต่ทีนี้ลูกเต๋าบอกราศีเมษนะครับระหว่างเรา ราศีเมษเด่น South Node เด่นนะ หลายคนอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะในชาติปางก่อนอย่างนี้นะ ภพที่6ภพอริอาจจะเจอกันในเรื่องของการงานหรือว่าคุยกันในเรื่องของการงานแล้วมันเข้าใจหรือว่ามีการคุยกันแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการงานหรืองานที่ทำ โอเคครบถ้วนเจอกันท้ายคลิปแล้วเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเราคือกองบิชอปนะ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาติดใจอะไรในตัวคุณเรามาดูกันสินะครับเขาคนนั้น มีอะไรติดใจเราหรือเปล่า ไพ่ที่เพื่อนเลือกวันนี้คือไพ่ก้าวข้ามนะครับ crossing นะอุ้ยชาวกองนี้เก่งนะถ้ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยคุณก้าวข้ามอุปสรรคได้ดีเลยคุณรู้ว่าคุณจะก้าวข้ามมันยังไง การก้าวข้ามบางอย่าง เราข้ามมันไปโดยที่เราไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมันนะปัญหาบางอย่าง เราแก้ได้ด้วยการเรียนรู้เพิ่ม ปัญหาบางอย่าง เราแก้ได้ด้วยการปรับใจตัวเอง ปัญหาบางอย่างเราแก้ได้ด้วยความเมตตา เมตตาต่อตัวเองแล้วค่อยไปเมตตาต่อคนอื่น ปัญหาบางอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยตัวของมันเอง นะ แต่คุณก้าวข้ามเก่งมากนะครับไม่ว่าจะก้าวข้ามด้วยวิธีแก้ปัญหาแบบไหนก็ตาม นะ เรามาดูกันว่า พลังงานของคุณมีอะไรอีก ดูซิคุณก้าวข้ามผ่านอะไรมาแล้วเนี่ย ต้องมีอะไรดีๆแน่นอนนะ Ten of Pentacles นะ คุณมั่งคั่งร่ำรวยนะกองนี้ The Sun เนี่ยนะ ไพ่ดี นะ King of Cups ครับราชาถ้วย ดูสิเด็กถือดาบ ชาวกองนี้คุณจะร่ำรวยได้เป็นที่สุดนะวันหนึ่งคุณจะร่ำรวยคุณจะเติบโตนะครับคุณจะมีอะไรในชีวิตคุณจะมีงานนะครับแล้วก็คุณมักจะประสบความสำเร็จด้วยนะ นี่ไม่ได้ตั้งใจแต่ไพ่นี่กระโดดออกมานะ คุณจะเจอกับ ชีวิตที่ มั่งคั่งมั่งมีจนคุณสามารถแบ่งปันคนอื่นได้ คุณจะสามารถแบ่งปันคนอื่นได้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจนะเที่ยงตรงในตัวเอง ใจดีคุณเป็นผู้ใหญ่ใจดี ถ้าเป็นผู้ชายนะก็เป็นผู้ชายใจดี <laughs> อาจจะมีความแบบป่าๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะผู้ชายที่มาเลือกกองนี้นะ คุณรู้จักการเปย์คือไม่ได้เปย์ไปเรื่อยเปย์ไปทั่วนะ รู้จักการแบ่งปันนะครับก็เหมือนกับไพ่6เหรียญที่ พี่เข้มได้ทายในทุกๆคลิปเลย ว่าการแบ่งปันที่ดีคุณจะต้องแบ่งปันให้คนอื่นเป็นผู้ให้บ้าง ดังนั้นคุณจะต้องรู้จักการให้แล้วก็รับ การให้จากคนคนหนึ่งและรับจากคนคนหนึ่งหรือว่าเราให้ใครบางคนให้แบบกว้างๆ บางทีให้ทานอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปหวังว่าคนเหล่านั้นเขาจะมาตอบแทนอะไรเราในอนาคตนะเพราะว่าเขายังเป็นคนตัวเล็กอยู่เลยใช่ไหม แต่จักรวาลจะเป็นคนที่จัดสรรอะไรที่ดีกว่าคนที่ตัวใหญ่กว่ามาให้คุณในอนาคตอยู่ดี นะแล้ววันนั้นคุณก็ give and take ไปเรื่อยๆนะ นี่แหละมันจะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดนะ การเงินและความมั่งคั่ง นะแต่อย่าลืมนะคุณต้อง balance ให้ดีระหว่าง give and take take ด้วยนะ give อย่างเดียวไม่ได้คุณต้อง take ด้วย เพราะถ้าคุณให้อย่างเดียวเนี่ยต่อให้เป็นคนในบ้านคุณเนี่ย เขาก็จะให้บทเรียนคุณ นะพี่เข้มเคยเห็นคนที่แบบโอ้ยทำงานต่างประเทศส่งเงินมาให้ที่บ้าน ปรากฏว่าที่บ้าน ไม่ได้เป็นฝ่ายแบบ give บ้างเลย ปรากฏว่าวันหนึ่งเขา give ไม่เป็นเขา take เป็นอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมนี่เรื่องเสียหายนะ แล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะดังนั้น give and take นะครับคุณเป็นผู้ยิ่งใหญ่คุณเป็นคนยิ่งใหญ่คุณมีพลังงานที่ล้นเหลือและคุณยังเป็นคนใจดีอีกด้วย นะแต่อย่าลืมใจดีกับตัวเองอย่างที่พี่เข้มบอกนะแล้วคุณร่ำรวย การงานการเงินของคุณเนี่ยจะดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามา เรามาดูเขากันนะครับเขาที่คุณถามถึงหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ Hierophant Page of Wands Page of Cups มีเพจ2ใบนะแล้วก็ Ace of Wands Hierophant นำหน้า ลักษณะของเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนใหญ่คนโต ดูแล้วเขาเหมือนเป็นคนที่แบบว่ามีงานมีอะไรของตัวเอง นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่า เก่ง มีงานมีอะไรของตัวเองเนี่ยเก่ง เป็นคนเก่ง บางทีก็อาจจะมีตำรามีความรู้นะนอนในห้องหนังสือหรือเปล่า นะมีหนังสือเยอะแยะมากมายนะครับที่ตัวเขาได้เรียนได้รู้มา เป็นคนฉลาดรักการอ่าน เป็นลักษณะเป็นผู้คงแก่เรียน รู้จักการสอนให้คนอื่นได้รู้จักการเทศให้คนอื่นได้สอนเทศ มีไพ่เด็ก2ใบเนี่ยพลังงานความเป็นเด็กในตัวเขาก็มี คือไม่กล้าทายเลยว่าแก่กว่าหรืออ่อนกว่าแต่ว่า ไพ่ major เขาใหญ่กว่าไพ่ minor อยู่ละนะก็เลยมีแนวโน้มจะอายุสูงกว่าแต่เขามีจิตวิญญาณของความเป็นเด็กนะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความคิดนี้เริ่มสร้างสรรค์ความอ่อนโยนการมีเริ่มความรู้สึกดีเริ่มมอบความรู้สึกให้กับคนอื่น แสดงว่าเราเลือกคนที่แบบว่ารู้จักหยิบยื่นความรู้สึกให้กับคนอื่นก่อน นะถือว่าน่ารักในระดับหนึ่ง นะแล้วเวลาเราใส่อะไรเข้าไปแล้วรอให้เขาใส่กลับคืน นะหรือว่าเขาไม่ได้ใส่กลับคืนเราก็มีลูกอ้อนอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาใส่กลับคืนแล้วเวลาเขาให้กลับคืนเนี่ยเราก็รู้สึกแบบดีใจอ่ะดีใจเขาก็จะรู้สึกพาวแล้วให้แค่นิดเดียวนี่ ดีใจขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยก็นี่แหละทำให้เขาเรียกว่า มัน appreciate อ่ะมันทำให้เขา ชุ่มฉ่ำ นี่เราบอกสปอยวิธีการเข้าหาเขานะผ่านไพ่ให้เลยนะเนี่ย นี่เขามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะครับเขาเริ่มความรู้สึกดีๆให้กับใครบางคนก็ในที่นี้ก็มีแนวโน้มจะเป็นเราด้วยนะเพราะว่าเขาก็ติดใจเราใช่ไหม แล้วก็มีวิสัยทัศน์นะครับชอบ มี passion ดังนั้นคนคนนี้จะค้นคว้าตลอดเวลาจะหาข้อมูลตลอดเวลานะก็เป็นคนเก่งคนหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันนะครับแล้วเขาติดใจอะไรในตัวคุณ Six of Swords นะ Death นะครับ The Moon แล้วก็ Queen of Wands ครับ นี่ลักษณะของ action ของเขาเนาะเขาติดใจอะไรในตัวเราบ้างเขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ห่างไกลจับตัวยากแล้วก็เข้าถึงยาก ในที่นี้ก็ทำให้เขาปลื้มนะแต่ว่าก่อนที่เราจะทำตัวยากเนี่ยต้องรู้จักเขาก่อนในระดับหนึ่งต้องมีการคุยกันอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เราอาจจะหายไปก็ไม่ได้หายไปไหนหรือว่ารังเกียจหรือว่าอยู่ดีๆหายไปแต่ว่าเราหายไปแบบมีเหตุผลเราหายไปเพื่อทำงานที่เรารักที่เราชอบเราหายไปเพื่อก้าวข้ามอุปสรรคของเราหรือว่าไปลงคอร์สอะไรเพิ่มเติมหรือไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่ออัปเกรดตัวเองให้สูงขึ้นกว่าเดิมให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเป็น best version กว่าเดิมนะคำว่าสูงขึ้นเนี่ยเหมือนแบบมองคนอื่นต่ำเนาะแต่หมายถึงว่าอยู่ในระดับที่มันแบบเป็นคนที่เก่งเป็นคนเป็นปัญญาชนกว่าเดิมแล้วกันนะ นี่แหละที่เราอัปเกรดตัวเองมันทำให้เราดูลึกลับในสายตาเขา แต่ไม่ได้แปลว่าเราไม่คุยกับเขาเลยนะแต่ว่าคุยได้ นะแต่อาจจะบอกไม่หมดถ้าอยากรู้ติดตามตอนต่อไปนะนี่มันมีความเป็นหนังแบบ หนังเกาหลีอะไรอย่างนี้เนาะมีความลึกลับ นะให้ติดตามตอนต่อไปเอาเองเนี่ยเขาจะติดคุณหนักมาก Six of Swords เนี่ยอาจจะมีความห่างไกลแต่ยังต่อเนื่องยังคุยกันได้อยู่นะ เนี่ย Queen of Wands ฉลาด ฉลาดอินดี้ แต่ต้องมีความอินดี้ด้วยนะฉลาดอย่างเดียวไม่ได้ต้องอินดี้ ความอินดี้คือไม่ใช่ว่าเราแบบไป อ้างอิงไปพึ่งพิงเขาโดยเฉพาะทำให้เขารู้ว่าเรามีเขาคนเดียวเนี่ยอย่าไปทำ นะแต่ไม่ได้บอกให้เพื่อนๆหลายใจนะแต่อย่าไปทำให้เขาแบบ รู้ว่าเราไม่มีที่ไปอ่ะ เรามีชีวิตของเราเราออกมานะเรามีคนอื่นมีคนมาชอบเราเยอะ โดยที่ไม่ต้องไปบอกเขาตรงๆ เธอคนนั้นคนนี้ก็ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะแต่ว่าเอ๊ะเราก็ไม่รู้นะคนนั้นคนนี้เขามาพูดถึง เขามาพูดกับเราอย่างนี้เขาจีบเราหรือเปล่างงๆอ่ะเพื่อนเราบอกจีบแต่เราว่าไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มีลูกล่อลูกชนนิดนึงนะ แล้วก็มีความอินดี้คือถ้าคุณแบบต้องการจะทำงานในเวลาเนี้ย แล้วเขาอยากเจอเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องไปลาหัวหน้างานเนี่ยเพื่อออกมาหาเขาไหม อย่าไปทำนะคนอินดี้ไม่ทำอย่างนั้นเฮ้ยมันต้องงานมันต้องเสร็จก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยแบบไปคุยกับเขาทีหลังว่าเอ้ยเนี่ยมันก็เรื่องงานมันก็สำคัญเธอก็รู้นะ เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีความอินดี้ด้วย นะ แล้วปัญหาอะไรก็ตามคุณจะก้าวข้ามมันไปได้ และขนาดดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ของคุณเด่นนะคุณมีพลังงานของดาวอาทิตย์นะ ในดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างเด่นเลยนะ มีอะไรอีกที่เด่นนะราศีพฤษภเนี่ยเด่นนะ ดาวจันทร์นี่ความเป็นผู้หญิงเนาะ ภพที่8นะภพที่8ภพมรณะนะลงกับไพ่เดทมีการ transform ชีวิตดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยอาจจะเจอกับเขาตอนที่เรากำลังมีการ transform มีการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนมุมมองชีวิตและบางคนเนี่ยเปลี่ยนไปมองในเรื่อง spiritual ก็ได้คุยกับเขาในเรื่อง spiritual ก็ได้ เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะติดใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้น โอเคครบถ้วนแล้วเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมเรามาดูไพ่ใต้กองกันนะไพ่ใต้กองเป็นไพ่หยุดนิ่งใครหลายคนในชีวิตในช่วงนี้อาจจะมีการหยุดนิ่งอาจจะมีการติดขัดติดชะงักอะไรเนาะเราก็เลยอยากรู้ว่าเขาคนนั้นน่ะติดใจอะไรในตัวคุณนะแต่ที่รู้คือเราติดกับเขาเขาก็ติดกับเราแน่นอนนะแต่ละกองก็จะมีเหตุผลที่แบบแตกต่างกันนะครับอย่าลืมดึงด้านดีๆออกมาใช้เพราะว่าด้านดีๆของคุณที่คุณได้ดึงออกมาใช้นั่นแหละมันจะเป็นด้านที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณในอนาคตแล้วคนอื่นจะติดคุณในเรื่องนี้นะแล้วคุณจะไม่ติดชะงัก คุณจะไม่หยุดนิ่ง ชีวิตของคุณจะเติบโตมากยิ่งขึ้น เติบโตมากยิ่งขึ้น จะมีอะไรในชีวิตที่แบบว่ามัน เข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นมันจะดีมากยิ่งขึ้น นะมันจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้น ซึ่งนั่นคือชีวิตที่ดีนะชีวิตที่ น่าค้นหาทีเดียว นะครับ แน่นอนว่าถ้าใครเหนื่อยก็หยุดพักสักนิดนึงเนาะหยุดนิ่งสักนิดนึงแต่เราหยุดนิ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงหยุดนิ่งเพื่อเติบโตแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เวลาพักได้เวลาพักก็พักให้เต็มที่นะ โอเคครบถ้วนแล้วนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามนะครับรับชมรับฟังนะ การรับชมรับฟังคลิปของเราเนี่ยพี่เข้มรู้สึก ดีใจมากที่เพื่อนๆได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถ้าเพื่อนชอบนะสามารถ support ช่องได้โดยการ กด Subscribe และแชร์นะครับหรือว่าอยาก support แบบพิเศษกว่านั้นก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องได้โดยเฉพาะ การสมัครสมาชิกช่องแบบห้องเวิร์กช็อปพี่เข้มมีคลิปเวิร์กช็อปไว้ต้อนรับเพื่อนๆด้วยโดยเฉพาะคลิปเรื่องของการ ทำงานกับตัวตนวัยเด็ก ใครที่มีพลังลบแล้วมันติดฝังอยู่ในตัวของเรามาตั้งแต่วัยเด็กดูคลิปนั้นได้เลยนะครับเป็นคลิปที่สามารถ clean และก็ลบพลังงานเหล่านั้นได้ โอเคขอบคุณเพื่อนๆมากมาย แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับคลิปทุกคลิปของช่องเราเป็นคลิป timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้น ดังนั้นนะครับใครอยากจะ เปิดมาดูคลิปเราเมื่อไหร่ก็เปิดเข้ามาได้เลยนะเปิดดูได้ทุกคลิปย้อนหลังเลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ